สิถามทางน้องไชเพิ่นก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เป็นจั่งใดทางน้องตุ๊กเพิ่นบอกแล้วบ่
โดยบอกแล้ว
เออ <laughs> เพิ่นเล่าสู่ฟังแล้วเนาะ
โดย
เออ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 
พอดีน้องมาแต่เวียกพอดีวานนี้ฝนตก
เออเพิ่นให้ทายให้หยังอยู่บ่ล่ะ
เพิ่นก็ให้ทายอยู่แต่ว่าน้องคิดว่าเป็นผู้ชายอะนะเพราะว่ามั่นใจผู้ชายอยู่แล้ว
เออ
ออกมาเป็นผู้หญิง
ในความคิดส่วนตัวแบบว่าตั้งแต่รู้รู้ว่ามีท้องนี่ตั้งท้องนี่คือคิดว่าต้องเป็นผู้ชายแท้เนาะ
โดย
อื
แล้วเพิ่นเอามาให้เบิ่งเป็นผู้หญิงเพิ่นบอกว่านั่นก็ดีใจ
ม <laughs> ว่าแล้วก็เพิ่นก็ในความคิดนะว่าอ่าตั้งใจไว้นะว่าเป็นผู้ชายเนาะ
โดย
อ่าอ่าอ่า
ก็รู้ว่าเป็นผู้หญิงก็ดีใจแล้วจนลืมฮอดเมื่อยพู้นแหละ
<laughs>
เพราะว่ามาก็เพิ่นก็บ่ได้บอกเด้อเพิ่นสิไปแบบแบบนั้นน่ะนะน้องก็บ่ได้รู้เลย
เออ เออเออ ว่าแล้วก็มาแล้วก็เห็นแล้วบ่รูปเห็นแล้วบ่
โดยเห็นแล้วเพิ่นเอาให้เบิ่ง
เออ บ่
โดย
<laughs> เออ
ที่แรกว่าอยากเบิ่งรูป
ตกลงมาอีกแล้วตกลงมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอ้าโธ่บ่เห็นหยังเลยอันนี้โอ้ยเนาะคักแน่ดีอันนี้เอาสบายดีพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนเอาได้ <laughs> พบกับช่องว่าแสนคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นเวลาเกือบสี่โมงพี่น้องเอ้ยโอ้ยมานแท้เด้พี่น้องเอ้ยมาฮอดหลังจากที่ว่าสิเดินทางว่าสิเดินทางไปบ้านอันบ่อสวนเนาะก็ เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์มาบอกหลายอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเรื่องตั้งโถส้วมบ่อสวนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเห็นเพิ่นเทพื้นเทหยังแล้วเพิ่นบ่ได้อันอ่าวางท่อลงอะนะพี่น้องเอ้ยเนาะคือว่าฉันก็บ่ได้บ่ได้ไปนำบ่ได้ไปเบิ่งนำอะนะพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่เนาะพอดีว่าพาทางอันน้องตุ๊กเพิ่นไปให้โกเบิ่งนี่แหละเนาะก็เลยบ่ได้พาก็เลยบ่ได้ไปเบิ่งนำพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าพอดีว่าอันเห็นทางบ่อสวนเพิ่นเทพื้นกับบ่นุ่งเมื่อวานนี่เนาะอ่า เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์มาบอกอยู่แต่ว่าก็อ่าถ้าเบิ่งบัดมื้อบ่แสนได้ไปพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าหากเห็นเพิ่นส่งรูปมาน่ะเพิ่นตั้งโหส้วมแล้วเนาะเพิ่นตั้งโหส้วมเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยโหส้วมน่ะตั้งแล้วแต่ว่าอ่าแต่บัดนี้เพิ่นบ่แล้วก็คือเพิ่นสิยกพื้นขึ้นอีกนะเพิ่นจะยกพื้นขึ้นอีกแล้วก็ อ่าพอดีว่า อยากให้มันสูงกว่าอัน ที่ท่อที่ว่าแสนเจาะ อ่าล่วงไปอะนะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ก็เลยอัน อ่าอยากให้ตัวนี้น่ะสูงขึ้นอีกแต่วันนี้เพิ่นก็เลย เทพื้นหนึ่งเนาะ เทเทพื้นเทพื้นขึ้นมาแล้วก็ อ่ามาตั้งมาตั้งอันว่าฐานตัวนี้ให้มันสูงขึ้นอีกบาทหนึงซี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะ บัดนี้โถส้วมมันเป็นโถส้วมมันตีนสูงเนาะบ่แม่นตีนต่ำถ้าว่าเอาตีนต่ำนะเราเราสามารถเฮ็ด อ่าอีกอีกฐานอีกตัวหนึ่งได้นะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเพื่อว่าอยากยกตัวนี้ขึ้นให้อีกแล้วก็ยกอยากยกพื้นมันขึ้นอีกซี้นะ เนาะแต่ว่ามันก็ถ้าเบิ่ง บัดบ่แซ่นไปผู้ใดพี่น้องยังอธิบายบ่ได้เนาะ <laughs> อ่าแต่ถ้าติดตามเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยบัดมื้อไปผู้ใดเนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิได้ไปง่ายหรือบ่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าแต่ว่ามื้อนี้น่ะทางหมอนุ่งเพิ่นส่งวิดีโอมาน่ะว่า เพิ่น เพิ่นใส่เส้นผ้าแล้วเนาะเพิ่นใส่เส้นแล้วเพิ่นสิตอกอ้อมสังกะสีแล้วใกล้จะแล้วแล้วแหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ว่าซั่นก็ซื้อบานพอกบานพับไปข้างแน่ได้ อ่าว่าสิ อันนั้นได้ ว่าสิไปนั่นแหละมื้อนี้รถพอดีอัน อ่า ว่าอยู่คือบ่เย็น <laughs> เออ พอดีฝนตกก็ลงบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าซื้อบานพับมายังว่าสิไปข้างแน่แหละพอดี อันทางขาดพี่น้องเอ้ยทางขาด ไปบ่ได้ก็เลย กลับมาพี่คือเก่าบาดนี้อ้าวว่ะ ไปทางไหนต่อเฮาบาดนี้วะพี่น้องเอ้ย อ่าทางขาดตั้งใจว่าสิไปหาบ่อสวนแต่ว่าทางขาดก็เลยกลับมาหาน้องตุ๊กคือเก่า <laughs> โอ้ยเนาะสร้างเป็นพี่น้องเอ้ยจักสิได้จักแม่นจักมื้อได้สิแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าทางน่ะมัน มันทรุดลงไปแฮงอีหลีเดะมันขาดแบบบ่คาดคิดแล้วมันลงเป็นแผงเลยเนาะ อ่าคันว่ามันแล้วง่ายก็ไคอยู่พี่น้องเอ้ยอันนี้ยามมันแล้ว นานแล้วหั้นแหละเนาะ <laughs> ไปใส่เดี๋ยวทางบ่แซนไปหาน้องตุ๊กก่อนเนาะเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ตอนนี้พี่น้องเอ้ยไปถามไถ่เบิ่งก่อน มื้อนี้ทางลูกผัวเพิ่นก็อยู่ได้มื้อนี้เนาะ ไปถามความรู้สึกของทางน้องไซเพิ่นก่อนเป็นแนวใด เพิ่นดีใจอยู่บ่เนาะ <laughs> โดย อ้าวพี่น้องเอ้ยฝนห้วยแล้วเนาะ ฝนก็พอดีจวดมาแล้วก็ อ่ายุบไปพี่น้องเอ้ยเนาะผ่านไป อ่าฝนก็ มาตามมูลมิ มานขนาดเลยเมื่อวานนี้ก็ยัง ตกอีก มื้อนี้มามื้อนี้ก็ตกอีกพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าเท่า ก็มาหาน้องตุ๊กคือเก่ามื้อนี้เนาะ ช่วงตอนค่ำๆพี่น้องเอ้ยโอ้
โดย สบายดี
สบายดีเด้อ โดย <laughs> โอ้มา อ่าพ่อเพิ่นตอนหนึ่งข้าวแลงพอดีเลยนี่เนาะ อ่าโตกำลังหนึ่งกำลังสินึ่งข้าว
โดย
นึ่งหรือหุงมื้อนี้
หนึ่งเพราะว่าข้าวเจ้าบ่ได้ซื้อโดย
นึ่งบ่ เออเมื่อวานนี้ซื้อข้าวเหนียวได้เด้เนาะ
โดย
อ่าไปวานนี้น้องตุ๊กเพิ่นซื้อข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย <laughs> เออกำลังตกนี่บ่ฝนกะ
โดย
อ่า
เมื่อวานนี้เพิ่นก็ตกแล้วเทื่อหนึงไปเวียกก็เลยได้มากันแต่เว้น
อืม ไปได้มื้อนี้บ่ได้นั่นบ่มื้อนี้ บ่ได้ไปเวียกบ่มื้อนี้
บ่ฝนตกปลูกบ่ได้กันนะ
เออคันฝนตกสิปลูกบ่ได้
โดยมื้ออื่นนี้จะได้ไปหรือบ่ยังวะ
เออ
เวลาตกฮอดวันที่สิบเก้าบ่
เอาฝนตกเนี่ยโจะก่อนเนาะ
โดย
เออ
ว่าปลูกไปก็ยังมันบ่เกิด
อ่ะ ใส่ไม้ก่อนเดี๋ยวมันมันเกิดความชื้นหลายเนาะเดี๋ยวมันเน่าว่าซั่นซะ
โดย โดย
มาคนเดียวบ่เพิ่น
ฮะ
มาคนเดียวบ่
มากับบ่าวสาลีคือเก่า มาสองคนพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> มาสองคนคือเก่ามื้อนี้กะ มีไผแน่มาหามื้อนี้
ก็มีเบาเวียงบ่แล้วก็จักเบาเนี่ยบ่จักชื่อเพิ่นนี่
อืมบ่าวเวียง
เข้ามาสามคนกับเบาคำ
เออ เพิ่นมาสามคนเนาะ
โดย
แบบเอาสาวบุญเนาะคุยเวียก
ฮะ
แล้วก็ชาวบุญพร้อม
โอ้สาวบุญก็มาบ่
โดยชาวบุญตอนชาวบุญมาน้องบ่ได้อยู่น้องไปขุดตูนมันบ่ได้
ขุดตูน
โดย
ขุดตูนอ๋อ <laughs> ขุดตูนนั่นบ่มีบ่แถวนี้กะ
โดย มีอยู่ยังหลายอยู่
เอ
บ่ค่อยมีคนหามัน
อ อือๆๆขุดตอกขุดตูนไปทางไหนเนาะลึกเลยเนาะ
โดยบ่ทันจกพอดีแต่ว่าเทิงๆเพิ่นแล้วก็เพิ่นก็แล่นเข้าฮูจักไปลี้ฮูใดบ่จักเพิ่นหลายฮูโพด
<laughs> เออ <laughs> อ่าโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะ สิถามทาง น้องไชเพิ่นก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เป็นจั่งใดทางน้องตุ๊กเพิ่นบอกแล้วบ่
โดยบอกแล้ว
เออ <laughs> เพิ่นเล่าสู่ฟังแล้วเนาะ
โดย
เออเออๆๆ
พอดีน้องมาแต่เวียกพอดีว่านี่ฝนตก
เออเพิ่นให้ทายให้หยังอยู่บ่ล่ะ
เพิ่นก็ให้ทายอยู่แต่ว่าน้องคิดว่าเป็นผู้ชายนะเพราะว่ามั่นใจผู้ชายอยู่แล้ว
เออ
ออกมาเป็นผู้หญิง
ในความคิดส่วนตัวแบบว่าตั้งแต่รู้รู้ว่ามีท้องนี่ตั้งท้องนี่คือคิดว่าต้องเป็นผู้ชายแท้เนาะ
โดย
อืม
แล้วเพิ่นเอามาให้เบิ่งเป็นผู้หญิงเพิ่นบอกว่านั่นก็ ดีใจ
<laughs> บ่แล้วก็เพิ่นก็ในความคิดน่ะว่า อ่าตั้งใจไว้น่ะว่าเป็นผู้ชายเนาะ
โดย
อาๆๆ
ก็รู้ว่าเป็นผู้หญิงก็ดีใจแล้วจนลืมคนเมื่อยพู้นแหละ เพราะว่ามาก็เพิ่นก็บ่ได้บอกเด้อเพิ่นสิไปแบบ
<laughs> เออ
แบบนั้นน่ะนะน้องก็บ่ได้รู้เลย
เออๆ บ่แล้วก็มาแล้วก็เห็นแล้วบ่รูปเห็นแล้วบ่
โดยเห็นแล้วเพิ่นเอา
นอนสั่นเพิ่นเมื่อ
เออ
ให้เบิ่ง
วาน
บ่
โดย
<laughs> เออ
ที่แรกว่าอยากเบิ่งรูปแล้วเพิ่นว่าให้เช็ดมือมันแห้งก่อนฝนตกว่ามันเปียก
เออ
โดย
เออบ่บ่แล้วก็ตั้งแต่ อ่านี่มาก็ยังบ่ทันได้รู้ยังก็แล้วก็บ่ได้เห็นอีกเนาะ
โดย ก็บ่รู้ว่าเพิ่นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเลยหั้นนะ
อืม อืมยังบ่รู้จักซ้ำเนาะ
โดย
บัดนี้บัดบัดไปวานนี้โลดเห็นแจ้งคักอีหลีเนาะ
โดย
อ๋อ
เห็นว่าเพิ่นแบบ
สิได้ผากท้องอยู่ได้
เป็นคนใหญ่ขึ้นมาแล้ว
เออดีใจบ่
โดยดีใจ
เออแบบว่าเราถึงจะยังบ่ทันได้ออกมาก็ตามแต่ว่าแต่ว่าเราเห็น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 ก่อนว่าซั่นซะเนาะเห็น
โดย
อ่าคันแบบคือว่าได้ความรู้สึกสิบอกจั่งใดก็พี่น้องเนาะแบบว่าบ่แซนก็เคยแบบว่ามีความรู้สึกแบบว่าถึงถึงเรารู้อยู่ว่าว่ายังบ่ทันได้อันออกมาแต่ว่าเห็นเห็นก่อนมันก็ดีใจก่อนแล้วซี้หั้นนะมันมันดีใจซี้หั้นนะ
โดย โดย
<laughs> เออ
แบบมันความรู้สึกมันคล้ายกับแบบ
เออรู้รู้สึกว่ามันสิมันสิบอกเองซี้หั้นนะ
เรามีแนวอยากได้อยู่แต่โดนแล้วนะ
อา
เรามีแนวอยากได้อยากเห็นอยู่ตลอดแล้วบัดได้เห็นมันโลดดีใจ
เออ เออ เออบัดนี้เราอยู่นำกันสิว่ามันสิได้เห็นเนาะ
โดย
<laughs> ไอ้เพิ่น
ก้อนขำน้องวัน
ฮะ
ก้อนขำน้องวันจะมาหอดเฮือนเนาะ
เพราะว่าพอดีเพิ่นมาฮอดคราวเดียวกับน้องพอดีมาแต่เวียกว่านะวานนี้
อา อืมถือว่าแจ้งคักอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นเอ็กโคเบิ่งหยังวานนี่ก็ถือว่าปกติน้องเอ้ยเนาะ
โดย โดย
ตามทางท่านหมอเพิ่นแนะนำเพิ่นบอกก็ว่าแข็งแรงดีเนาะครบเบิดทุกอย่างแล้วก็บ่ได้อ่าเป็นหยังว่าซั่นซะปกติเบิดทุกอย่างแข็งแรงดีมีแต่อ่าติดตามเบิ่งอันนี่แหละมาฮอดมื้อสิคลอดอิหยังก็คันว่าเป็นจั่งใดก็เพิ่นมื้อนี้เพิ่นก็โทรมาถามได้มื้อนี้
โดย โดย โอ้
อ่าเพิ่นโทรมาถามว่าอยู่เป็นจั่งใดอันอ่าเมื่อวานนี้ว่าซั่นเนาะ
โดย
เพิ่นก็โทรมาถามอยู่
ไอแน่แล้วเสียนเสียนท้องกับบ่เจ็บปานใดแล้ว
ฮะ เออแต่ก่อนน่ะเจ็บบ่
โดย
เออแต่ก่อนน่ะเจ็บท้องตลอดเลย
แต่ โดยแต่ก่อนเพิ่นก็แบบเจ็บอยู่นะ
เออ
แบบจะแม่นแบบอยู่เพิ่นอยู่ขวางท้องแล้วก็เลยเจ็บ
บาดนี้แหละ บาดนี้แหละสิสิหาเงินไปผากท้องอยู่ว่างไปเมื่อวานพู้นแหละ
อืม เราเราฝากก็ได้แม่นบ่วะ
ผากก็ได้
โดย
เออ
เพราะว่าที่แรกคิดว่า
ถ้าเราสิเฮ็ดใบฝากเลยก็ได้บ่
เพิ่นบอกน้องว่าผากก็ได้อย่างนี้นะบ่บ่ได้ถามสอบบ่ได้ถามหยัง
โดย
เออ
เพราะว่าอยู่พี่เพิ่นอยากสอนะครับเพิ่นมีสำมะโนครัวคักแน่
เออเออคันฝากได้เราก็ก็แฮ่งดีเด้ซะบ่แซนก็บ่รู้คือกันเมื่อวานนี้ก็บ่ได้ถามเพิ่นเนาะแต่ว่าเพิ่นแนะนำ
โดย
คนหลายนะเมื่อวานนี้บ่อยากถามสอบเพิ่นปานใดเนาะ
เจ้าบ่ อ๋อ
เพราะว่า
ก็บ่เป็นหยังเราเราคันเราคันว่าคือว่าอันใดที่เราบ่รู้เราถามเพิ่นก็ได้เพิ่นก็แนะนำเราอยู่
โดย
อ่าถ้าว่าเออบ่แซนน่ะคิดว่าย้านเพิ่นบ่รับซี้หั้นนะแล้วเรา
โดย
เราก็บ่บ่เคยเนาะ
โดย เพราะว่าลางเทื่อเพิ่นก็น่าสิถามว่าโรงหมอ
เออ
เพิ่นโทรมาว่าโอ้ย
ใกล้บ้านแบบมีบ่ซี้นะ
อืม
ถ้าว่าโรงหมอใกล้บ้านมีแล้วเพิ่นก็ต้องให้ไปฝากอยู่ใกล้บ้านก่อน
อา
ถ้าว่าทางนั้นบ่รับก็จั่งไปหาเพิ่นซี้ก็ได้
แม่นแล้วแล้วเป็นหยังเราจั่งบ่ถามเว้าเรื่องฝากท้องนะพี่น้องเอ้ยคือคือบ่แซนก็เคยมีลูกแต่ว่าเคยฝากอยู่ไทยเด้
โอ
อ่าเคย้ฝากท้องน่ะอยู่ไทย
โดย
บัดนี้เรามาบ้านเราก็ก็มาก็เอาผู้ติดตามตัวนั้นไปเลยซี้นะผู้ติดตามตัวไทยอะนะไปไปเลยบัดนี้น่ะอาตามระบบนั้นเลย
โดย โดย อืม เพราะว่าวานนี้คิดว่า
บัดบัดอยู่บ้านนี่ยังบ่รู้ว่าสิระบบแบบใดของเนี่ยบ่ยังบ่ทันได้เคยเด้เนาะ
โดย
เอ
เมื่อวานได้เขา
อ ถ้าว่าฝากก็ได้พี่น้องทางแต่ว่าอยู่หั้นน่ะเพิ่นเพิ่นบ่ได้รับคลอดอยู่หั้นน่ะ
โดย
มีแต่แบบว่าเฮ็ดเพิ่นติดตามอาการเราไปซื่อเพิ่นติดตามแบบว่าเราแบบว่ากวดเบิ่งตลอดซี้นะเช็กเบิ่งฮอดฮอดกำหนดเพิ่นนัดเราแล้วเราก็ไปซี้หั้นนะ
โดย โดย โดย
อ่าแบบนั้น
แบบถ้าว่านั่นก็อยากลองไปผากนี่เพิ่นก่อนถ้าเพิ่นบ่รับก็จั่งแบบไปพุ่นหั้นนะ
อ๋อ
ถ้าว่าย้านว่าผากอยู่พุ่นแล้วบัดทางพุ่นบ่รับคลอดสิมาคลอดนี่ย้านเพิ่นบ่รับอีกหั้นนะ
อาๆๆเพราะว่าเราก็ยังยังบ่ทันได้รู้เดะอันบางอย่างก็ยังบ่ทันรู้ก็เลยแบบว่าอ่าบ่กล้าถามเมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่แสนเองก็ได้
แต่ย้านเพิ่นว่าผากแล้วไปคลอดอยู่หั้นแบบนี้ โดย โดย
บ่กล้าถามปานใดเมื่อวาน
บ่แนว เออ
<laughs> คนหลายโพด
เออแต่ที่จริงแล้วเพิ่นก็บ่บ่ได้เป็นหยังดอกเพิ่นพร้อมที่สิให้คำปรึกษาเราเบิดนี่แหละทางหมอน่ะแต่ว่าเราเรานี่แหละบ่กล้าเองซี้หั้นนะ
โดย
แล้วเราก็บ่รู้ว่าเออฝากไว้แล้วนี่อ่าคือเพิ่นเขาคือว่าเพิ่นรับฝากก็ก็ยังมันยังก็ยังบ่ทันได้แล้วกับหั้นซี้หั้นนะเนาะ
โดย
อ่ามันก็ต้องได้ไปคลอดอยู่หม้องมะหม้องหม้องเกิดลูกคือเก่าซี้หั้นนะ
โดย
นึกว่ากับอีกอย่างท้องท้องเราก็ใหญ่แล้วซี้นะแบบว่า
โดย
ได้สี่ห้าเดือนแล้วซี้หั้นนะ
แม่น ๆ
แล้วเราคิดว่าเพิ่นสินั่นบ่หรือว่าจั่งใดซี้หั้นนะ
โดย
เราก็ยังบ่รู้เนาะ
โดยย้านท้องแก่แล้วเพิ่นบ่ให้ผากก็มี
ก็เลยเออคันว่า ถ้าว่าเพิ่นว่าเออเออฝากสิฝากท้องอยู่นี่ก็ได้ก็เราก็เออแฮ่งดีแหล้วเนาะ
โดย
<laughs> เออเว้าก็บ่ได้ถามอิหยังมากมายเด้อว่านี่เนาะ
โดย
เออพาเข้าไปแล้วก็คงคงไปตามมันว่าตามมันจุดประสงค์เพิ่นบอกว่าให้ไปอัลตราซาวด์เบิ่งแล้วก็ฮ้วย
หยำลูก
แล้วตอนนั้นก็แม่นมาโลดแล้ว
ได้แล้ว
<laughs> พอดีว่าเงินแสนซาวหนึ่งอันอ่าไปไปไปกวดเบิ่งอะ
โดย
ก็บ่ได้บ่ได้แพงพี่น้องเอ้ยเนาะ
ถ้าอยู่พี้ย้านแบบบ่มีสำมะโนครัวเพิ่นก็สิเว้าอีกต่างหากอีกหั้นนะ
เออ เออแต่ว่าเราก็มันก็คือเว้าแหละคือว่าฉันเว้าแหละเราเราก็คันว่าไปหาหมอนี่ถ้าแต่เก่านี่มันมันเบิดอยู่หลักล้านปลายอะนะแล้วเราก็บ่กล้าคันว่ามีเงินเล็กๆน้อยเราก็บ่กล้าเข้าไปคือกันบ่แหละ
โดย โดย
เออคันเรามีเผื่อๆไว้ก็เออมันก็อีกมันก็โอเคแม่นบ่แหละเนาะ
โดย
อา
ถ้ามีใบให้ลูกว่านะบ่แพงปานใดเนาะ
บ่ส่วนหลายอยู่หั้นน่ะเขาเจ้าเพิ่นเพิ่นบ่ได้ถามเรื่องใบสำมะโนครัวดอก
โดย
เพิ่นถามแต่ชื่อแล้วก็กับบ้าน
โดย
อายุเราเบอร์โทรเรา
ลืม ลืมนามสกุล <laughs> ไปเมื่อวานนี้
มีบ่ล่ะนามสกุลน่ะ
เพิ่นก็
เพิ่นเขียนใส่ว่านามสกุลนั่นนามสกุลนี่เพิ่น
เออ
เพราะว่าแบบเพิ่นก็ถามพ่อ พ่อก็จักสิจื่อหรือบ่หั้นนะ ถามพ่อเพิ่น
<laughs> เออเนาะ
เพราะว่าถามแต่แบบวันเดือนปีเกิดเพิ่นก็ยังบ่จื่อแล้วพ่อก็ดาย
อืม คันว่าอยู่เขตนี้น่ะคันว่าเราคลอดลูกคลอดหยังนี่ไปคลอดอยู่ไสอะเนาะ
อยู่โรงหมอเมืองอยู่ในหมากนาวนี่
อ๋อก็ต้องไปโรงหมอเมืองอยู่เซโนคือเก่า
โดย ถ้าว่าอยู่นี่เพิ่นบ่รับก็ต้องได้ไปพู้นไปเซโน
มันก็มีสองหม้องอยู่บ้านน่ะอยู่ทางนั้นก็เนาะ
โดย โดย
มันมีอันโรงหมอร้อยเก้าหั้นกับอัน
โดย
กับว่าโรงหมออันอ่าโรงหมอเมืองอะนะเอ๊ยโรงหมอหยังวะเอิ้นโรงหมอเมืองอะเนาะ
โดย
อ่าโรงหมอเมืองหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะโรงหมออันว่าอ่าหม้องอานนท์เกิดนั่นแหละอ่าก็หม้องหม้องกับกับลูกบ่ต้าเกิดน่ะหม้องเดียวกันหั้นแหละอยู่หั้นน่ะคือกัน
ที่แรกวานนี้ว่าคันว่า
อ่า ก็อยู่สวรรค์อยู่หั้นแหละถ้าเราอยากไปก็
โดย เวียกแล้วถ้าได้เงินมาสิพาไปผากท้อง ฝนมันตกก่อนเวียกบ่ทันแล้ว
อื มอือๆ
คันสิเบิกก่อนก็บ่กล้านำเพิ่นนะย้านแบบเพิ่นก็เวียกงานบ่ทันแล้วนี่นะ
อืมเพิ่นว่าเท่าใดซะน้องคันว่าเราฝากท้องฝากหยังน่ะ
ยังบ่รู้
อา
เพราะว่าอยู่ทางพี่มันก็แบบบ่คือกับทางพุ่นน่ะนะ
อาๆๆ
แบบทางพี่ก็ จักเพิ่นใช้ผักหรือบ่จักว่าย้านท้องแก่แล้วนะ
เออ นั่นแหละจังว่าแสจังว่าบ่บ่ได้ถามเพิ่นเมื่อวานนี้นะคันคือว่าเราฝากอยู่โรงหมอลาเวียดหั้นก็
โดย
เพิ่นก็
ฝากได้พุ่นนะ
ฝากได้แต่ว่าเพิ่นก็สิติดตามแต่ว่าแต่ว่าฮอดบัดคลอดอะก็ต้องได้ไปคลอดไปเกิดอยู่มันอยู่โรงหมอตัวอื่นคือเก่าเดะเพราะว่าอยู่หั้นเพิ่นบ่ได้รับคลอดเดะ
โดย โดย
อ่าอยู่หั้นน่ะมีแต่แบบປິ່นปัวทั่วไปซี้หั้นนะ
โดยถ้าว่าผากอยู่พุ่นได้มา
อ่าแต่ว่าเรื่องฝากนี่เพิ่นเฮ็ดเอกสารอิหยังให้อะได้แต่ว่า
โดย
ในกรณีว่าเราเราอั่นไปคลอดนี่ต้องได้หม้องใหม่หั้นนะต้องได้เกิด
โดย
คนหลายเนาะเมื่อวาน
อยู่หม้องใหม่ อา
น้องย่านก็ตอน
โอ้ยังน้อยอยู่เดะเนาะ
แม่น
ยังยังน้อยอยู่เดะหั้นน่ะ อา
น้องย่านก็น้องย่านนั่นน่ะ
แบบ
ตัวเครื่องขวด
อยู่พี่ก็จะจักเพิ่นสิรับคลอดหรือบ่นะย้านแบบเพิ่นเครื่องมือเพิ่นบ่พอหรือว่าจั่งใดก็
<chuckles> อืม
อย่างหนึ่งก็ย้านแบบไปผากหม้องอื่นแล้วย้านแบบมาคลอดแล้วย้านเพิ่นบ่รับแบบนี้หั้นนะ
อื มอือๆๆๆ
เพราะว่าอยู่โรงหมอเมืองเพิ่นเดะ
อืมเนาะพี่น้องเอ้ย คันว่าฝากท้องเนาะ
โดย
อ่าก็เบิ่งก่อนซะจั่งใดก็พี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่าทาง อ่า เงินก็คือเว้าแหละนำบ่แสนนั่นแหละเงินที่ว่าบ่าวก็แจ้งน้องเพิ่นไว้น่ะแต่ว่า
โดยโดย
เราก็ อ่าได้แจ้งได้หยังบอกเอื้อยเพิ่นไว้แล้วจั่งซี้นะเพราะว่าเราก็เก็บไว้ย้านว่าเออยามมันคลอดยามหยังซี้หั้นนะเนาะ
โดย โดย
มันจำเป็นต้องได้ใช้เงินเราก็ได้ใช้โลดซี้หั้นนะ
โดย
ยังสิได้ใช้หลายอย่างหลายแนวอยู่ใดมันหยังก็ยังบ่ทันได้มีซ้ำตอนนี้
โดย
<laughs>
เพราะลางเทื่อก็แบบเพิ่นเกิดยากก็หยังก็ลางเทื่อผ่าก็มีมันก็เว้าบ่ได้ยังบ่เห็นในอนาคต
เออ อืม มันมันบ่แน่นอนเนาะเนาะมันเราก็บ่เรามองบ่เห็นก่อนอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่า
โดย โดย
คันเรากะเกียมเมี้ยนหรือว่าอ่าเกียมพร้อมเมี้ยนแฮ่งดีเนาะ
โดย
อ่าเรื่องนี้แหละพี่น้องเอ้ยเราบ่รู้ว่ามันสิเป็นจั่งใดถ้าว่าเออมัน เราคลอดธรรมชาติโลดบ่ได้มันก็ต้องต้องได้ใดเนาะ
โดย
อ่าต้องได้ปาดหรือว่าต้องได้ผ่าผ่าตัดออกไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ของแบบนี้มันก็เบิ่งเบิ่งซะก่อนเนาะไปตามสภาพตัวจริงว่าซั่นซะเนาะ
โดย โดยโดย
อ่าคันคือง่ายก็เออก็โอเคแม่นบ่ล่ะเราก็
โดย
ค่าใช้จ่ายเราก็มันก็ มันก็บ่ต้องจำเป็นว่าต้องได้ใช้ค่าใช้จ่ายหลายซี้หั้นนะ
โดย
เราคลอดโดยธรรมชาติเองมันก็ง่ายเนาะ
โดย
อ่า อืม อ้าว <chuckles> อา เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ อาโธ่ อ่าข้าวก็จนอายแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
<laughs> มีหยังกินละแลกินแลงแหน่น้องตุ๊กมื้อนี้
ยังบ่รู้ว่าสิไปซื้อหมักถั่วในตลาดมาตำ
เออ เอออาๆๆ
แบบช่วงว่านนี่เบิดเป็นคืนเลย
แหน่หมักแตง หมักแตงนะ
โดย
<laughs> เอาหยังใส่เนี่ยมันคือค่อนแรงแท้เนาะเอายางใส่อีกบ่นี่ แม่นบ่บ่มันเป็นมันเป็นควันแบบคือคือคือยางอิหยังอะนะ
แม่นอันนี้ เพิ่น ไหม้ยางยังมันเบิดเชื้อยางอยู่
เอ่ออ่าเตารุ่นนี้ก็ถือว่าโอ้ยจูบดีอยู่เดะนี่เนาะ
โดยเพราะเพิ่นสองระบบเด้
<laughs> จูบได้ทั้งถ่านได้ทั้งทั้งอันนั้นเนาะ
ได้ยิน โดยได้ยินบ่จิตว่ามีถ่านพร้อมใช้พื้นพร้อมก็ได้แบบนี้นะ
เอออาๆอา
เพราะมันมีอยู่สองช่องพุ่นนะ
เห็นบ่จิตเพิ่นลงคลิปเพิ่นมีข่าวหยังเด้สิมาแจ้งเนาะหากเพิ่นเห็นเพิ่นนั่งเว้าอยู่อันพวกมังเว้นนี่พี่น้องเอ้ยว่า
โดย
อ่ามีข่าว อ่ามีทั้งข่าวดอกข่าวดีว่าซั่นจักสิแม่นข่าวหยังเด้เนาะ
โดย
อา
มื้อฮื้อเพิ่นสิมา
มื้อเว้าสิว่ายังคาเกี่ยวข้าวอยู่เนาะ
โดย
ยังคาหุบเขาอยู่
หุบข้าว <laughs> บ่แม่นเกี่ยวหุบข้าว <laughs> เออคาหุบข้าวข้าวเปียกเลยพี่น้องเอ้ยคือสิแล้วนี่เนาะฝนตกฝนดินมันโดดบ่พอสิแห้งเนาะ
โดย
กะว่ามันนั่งแล้วบัด อัน ตกมาใส่อีกบาดนี้
โดย ปลูกอ้อยพันแล้วอยู่
<laughs> เออไกลบ่เนาะจะหม้องเจ้าไป
ก็บ่ไกลไปแล้วแบบเที่ยวไปเที่ยวมาเพิ่นก็เฒ่าแก่เพิ่นก็มาส่ง
เออ
ขี่รถไปแต่เจ็ดโมงครึ่งก็แปดโมงฮอด
เออๆแบบแบบเฮ็ดแบบใดอันนั้นน่ะเหมาเอาบ่คือว่าแนวใด
โดยเหมาเพิ่นให้ไร่หนึ่งแสนห้า
อื ม
คันซั้นก็น่าสิห้าสิบไร่น่าสิแล้วมื้อนี้แหล้วครับ
อื
คันได้ไปอันนี้บ่ได้ไปครับ
ม
น้องนะ น้องไปซื้อน้ำมื้อเช้านี่ ตุกใหญ่หนึ่ง
อืม
ตุกกลางเสือ
ที่แรกก็ว่าคันว่าได้เงินก็ว่าสิพาไปผากท้องแล้วอันนี้ว่าฝนมันตกลัดก่อนยังวะ
อื มอือๆๆ ฝากท้องคันว่าจะไปเจ้าสิไปนั่นบ่ไปทาง
น่าสิได้ลองไปถามโรงหมอเมืองก่อน
ไป ไปไปโรงไปโรงหมอเมืองเลยบ่
โดย
เพราะว่าคันว่าเราเพิ่นเพิ่นฝากอยู่หั้นปึ๊บก็เราก็คลอดอยู่หั้นเลยโลดเนาะ
โดย
อ่า คันว่านั่นก็ลองเบิ่งค่าใช้จ่ายมันสิเท่าใดพี่น้องสิแพง
โดย
สิแพงบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ
โดย
อืม
ว่าลางเทื่อก็แบบ ผากอยู่พุ่นมาคลอดพี่ก็น่าสิได้อยู่ก็ไปจัก
มันมันมัน มันประมาณเท่าใดซั้นเนาะ
ก็บ่รู้เพราะว่าน้องก็บ่เคยแบบผากจักเทื่อนะ
อื ม
เพราะว่าโรงหมอนี่คันบ่มีสำมะโนครัวก็บ่อยากค่อยกล้าเข้าเพิ่นปานใดหั้นนะ
อืม อื ม
เพราะเพิ่นสิถามหาบัตรประจำตัวหรือว่าสำมะโนครัวเป็นต้นโลด
แม่น ถ้าย้านเพิ่นบ่เฮ็ดให้ซี้นะเนาะ
โดย
นั่นแหละคันว่า ก็ก็ถามเบิ่งก่อนเราก็
โดย
คันคือว่าเพิ่นเออบ่รับแล้วบ่บ่ได้แล้วเราก็เราก็อย่าคันว่านั่นก็
แบบบ่มีสำมะโนครัวก็เพิ่นแบบให้พักแต่ว่าแบบใช้เงินหลายแบบนี้
อา อ๋อบ่แล้วก็คันคันเรามีสำมะโนครัวมันก็สิถูกค่าใช้จ่ายเราก็มันก็สิถูกลงมาอีกเนาะ
โดย
ถ้าว่า อัน บ่มีเอ๊ยถ้าว่ามีมันก็ถูกเนาะคันว่าบ่มีก็แพงซี้เนาะ
โดย โดย
อา
แบบถ้าว่าผู้ใดบ่มีสำมะโนครัวก็แบบนอนค้างคืนก็คืนละสองแสน
ๆๆ
สามแสนก็มีแบบนี้นะ
อืมอือๆๆย้านแต่ตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
เพราะว่าน้องก็เคยไปนะหั้นเดะโดย
อา คันว่านั่นก็ถามเบิ่งซั้นน้องคันว่านั่นก็
โดย
ถามเบิ่งก่อนว่าเพิ่นสิ
โดย
ลองไปถามเบิ่งว่าเพิ่นรับฝากรับหยังบ่หรือว่าจั่งใดซี้นะ
โดย
อ่า ถามเบิ่งลองลองถามเบิ่งเพิ่นพี่น้องว่าค่าใช้จ่ายสิเท่าใดหั้นนะคันคือว่าเจ้าไปเจ้าหยังก็ก็โทรบอกบ่าวก็ได้เนาะอ่าคันว่ามัน
โดย โดยโดย
อ่าใช้เงินใช้หยังก็บ่แสนสิ อ่าแวะเข้าไปซี้นะคันว่าคันว่าเจ้าสิพาน้องเพิ่นไปเนาะ
โดย โดย
อ่า ลองไปถามเบิ่งพี่น้องเอ้ย
โดย
อันคือว่าเพิ่นรับผากเออก็คลอดอยู่หั้นเลยก็บ่แฮ่งดีแล้วเนาะ
โดยมัน
ฮอดเวลาปุ๊บเราก็ไปหั้นโลด
โดยมันใกล้แน่
มันก็ง่ายแม่นบ่แหละ
โดย
เราอยู่กับแพทย์กับหมอเจ็บท้องเอาง่ายๆคือเราเริ่มรู้สึกว่าเจ็บท้องแล้วเราก็ไปก่อนเลยซี้หั้นนะ
โดย
อ่าไปท่าเพิ่นก็เบิ่งเพิ่นก็อ่าเบิ่งเราตลอดหั้นแหละ
โดยเพราะว่าอยู่นี่เพิ่นก็รับคลอดอยู่
อา อาอาๆๆ
แต่ถ้าว่าเรื่องผ่าจักเพิ่นสิผ่าได้หรือบ่น้องก็ยังบ่รู้นะ
แต่ว่าตัวนี้คันว่าผ่านี่เพิ่นต้องลงสวรรค์เดะ
โดย
ก็คือว่าเพิ่นเบิ่งก่อน
โดย
ถ้าคือในกรณีว่าโอ้บ่ได้แล้วนี่เพิ่นก็สิส่งต่ออีกนะ
โดย
อ่าเพิ่นเพิ่นก็สิเบิ่งเบิ่งอีกอ่ากะว่าบ่ได้เพิ่นก็เพิ่นก็สิส่งต่ออีก
โดย
อ่าแต่ว่าก็ไคแหน่อยู่นำแพทย์หมอเพิ่นน่ะเพิ่นก็สิรู้แม่นบ่ล่ะ
โดย
อันได้หรือบ่ได้ก็เพิ่นก็สิได้มาเพิ่นก็ติดตามเราตลอดอยู่เดะ
โดย
อ่าให้กลัวเราแบบว่าเออเราบ่ได้ไปอยู่โรงหมอบ่ได้เจ็บท้องเจ็บหยังอะบ่ได้อยู่นำโรงไปโรงหมอมันก็มีความเสี่ยงอีกแบบหนึ่งเนาะ
โดย
อ่าอันนี้คือเวลานั้นมาก็เพิ่นก็เบิ่งเราได้ทันเดะ
โดย
อ่า
แต่ในบ้านเพิ่นก็ยังมีผู้หนึ่งแบบเพิ่นเกิดยากแล้วเพิ่นยังส่งไปโรงหมอเพิ่นเลยเด้
อื มๆๆๆ อืมถามเบิ่งหน่อยคันว่านั้นก็ถามเบิ่งเด้อ
โดยโดยโดย
อ่าถามเบิ่งพี่น้องทางเราก็ยังบ่ทันได้นั่นเอ่อคันว่าคันว่าเบิ่งก่อนคันว่าทางเอื้อยเพิ่นว่าเออให้บ่แสนพาไปก็บ่แสนสิสิพาไปเนาะ
โดย โดย
เพราะว่าอันนี้เราก็ได้ได้แจ้งอีกตอนหนึ่งแล้วนะพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเรื่องเงินเรื่องคำก็คือบ่แสนเว้าในตอนแรกนั้นแจ้งน้องเพิ่นไว้แล้วว่าสิเอาไว้อั่นอ่าบัดคลอดบัดหยังหั้นแหละเนาะไว้ซื้อแนวจำเป็นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
ล้านหกแต่ว่ายังเหลือล้านหกเนาะอ่าเงินที่ว่าเอาไว้นะอ่ามันก็ยังสิได้ใช้จ่ายหลายอย่างหลายแนวอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs> เพราะว่าคืออ่าให้ให้คือว่าแหละเงินล้านหกนี่ก็แต่ว่าอ่าถามว่าพอบ่นั่นนี่นี่ก็บ่พอแต่ว่าเราก็ยังใครกลัวบ่มีเลยซี้หั้นนะ
โดย
เนาะ
โดย
อ่าเพราะว่าถ้าเราได้คลอดอยู่โรงแพทย์โรงหมอนี่มันก็คือว่าแหละมันก็ใช้เงินหลายเนาะ
โดย
อ่านั่นนี่แน่พี่น้องเอ้ย <sighs> เอาซะเนาะมื้อนี้ก็มามื้อนี้ก็บ่มีหยังมาถามไถ่เพิ่มเติมอีกพี่น้องเอ้ยเนาะมามื้อนี้ก็ถึกจังหวะทางน้องไชเพิ่นอยู่พอดีเนาะ
โดย
อ่ามาถามความรู้สึกเพิ่นอ่ารู้ว่าได้ลูกสาวโอ้ดีใจบ่แม่นง่ายแล้วว่ะเนาะ
โดย
<laughs> ดีใจหุ่มๆเลยว่าซั่น
โดย
<laughs> อ่าบ่ได้ซื้อหยังมาต้อนมื้อนี้ก็เนาะ
โดย
อ่าว่าสิแวะซื้อนมมันนั่นน่ะโอ้ยว่ะอ่ากลายมาเลยกินนี่ก็ได้
โดย
<laughs> ซื้อนมมานุ่งกันเด้อน้องตุ๊ก
โดย
เออเพิ่นว่าเพิ่นอยากอันควงแล้วว่าซั่นอยากออกมาก่อนแล้วหั่น
โดยเพราะว่าน้องก็สังเกตเบิ่งอยู่
<laughs> ว่ากินกินอาหารบ่อิ่มว่าซั่น <laughs>
โดยแบบเวลาที่ว่าเพิ่นเว้าเพิ่นเจ็บเพิ่นสิเจ็บทางข้างอยู่แล้วนะแบบ
เออเพราะว่า
แปลกๆอยู่
ว่า กินหมอเพิ่นเว้าจั่งใดก่อนเมื่อวานนี่เอ่อกินกินข้าวบ่อิ่มบ่
กินข้าวบ่เพียงพอแล้วก็
<laughs> เออข้าวบ่เพียงพอเออ <laughs> อ่าเอาว่าอันนี้เงินเบาเองแหละนี่ไว้ให้ให้เจ้าติดตรงติดไทยไว้เด้อ
โดยขอบใจ โดย ขอบใจ
อ่าไว้
เมื่อวานนี้
ซื้ออยู่ในกินแหละ
เมื่อวานนี้ เพิ่นว่า
บ่ได้ซื้อหยังมาต้อนเบาก็
โดย
เพิ่นซักยาให้เมื่อวาน
ซักยา ซักยาให้เจ้านะอ้าวแม่นบ่ซักตอนใดอะ
น้องก็บ่ฮู้เหมือนซักยามใด
เว้าไป
เพิ่นว่าซักยาเพิ่นน่ะ
ยามใดเพิ่นว่าสิซักยามเพิ่นบ่ได้ซักก็มี
เออ
ยามเพิ่นว่าแบบมันส่งผลกับเด็กน้อยก็เพิ่นบ่ซักก็มี
อ่าตัวนี้ว่าเฮาเฮามีท้องนี่ ยากเดะ
โดย
แม่
หนึ่งเวลาเป็นไข้เป็นหยังนี่กินยาบ่ได้อีก
โดยแบบเพิ่นก็บอกอยู่ว่ากินยามั่วซั่วบ่ได้นะ
อืม มันเป็นผลต่อเด็กน้อยแล้วนี่ เวลาอั่นว่าปีนั้นน่ะทางแม่นนท์เนาะถือพาอานนท์นี่แหละ เจ็บท้องบัดนี้เจ็บท้องไปหาหมอเพิ่นให้กินแต่เกลือแร่แต่ว่ายานี่คือบ่ให้กินเลย
โดย โดย
ตอนเช้าเช้าเองน่ะ
โอ้
<laughs> ลำบากแรงเวลาเราเจ็บท้องนี่เวลาเจ็บท้องนี่เพิ่นมันกินยาบ่ได้เด้
โดย โดย
เออเท้าเช้าเองยาก็
เพิ่นบอกว่า เพิ่นบอกน้องว่า
อื ม
บ่พอน้ำแล้วก็บ่พอบ่พอแนวกินเพิ่น
อืมเจ้าต้องกินน้ำหลายๆ กินน้ำหลายๆกิน แนวบำรุงหลายๆ
โดย
กินนม
กินมือกินมือตุกกลางหัวเสือใหญ่
แม่นบ่
แม่
ตุกน้อยหนึ่งก็บ่ได้บ่จัก
ได้
<laughs> ได้กินหน่อยนะ
บ่แบบช่วงนี้เพิ่นก็เริ่มกินหลายอยู่เพราะว่าหมอเพิ่นสั่งนะเพราะว่าแต่กี้ก็ยังบ่รู้หยังอะนะ
เออฮะ เออๆนั่นแหละ อืมน้ำหมกได้ก็กินมะพร้าวนำ
โดย
อ่าคันว่ามีมะพร้าวหยังก็กินนำให้บ่ให้มันอ่าไขมันเคลือบอิหยังเขาเอิ้นน่ะไขนะเอิ้นน่ะ
โดยไขมัน
อ่าลูกเราก็จั่งสิได้เกลี้ยงอิหยังซี้นะ
โดย
อ่า เพิ่นให้กินน้ำหลายๆ <laughs> อ่าเอาซะพี่น้องจะได้จั่งคุยกันเนาะ
โดย
อ่าเอา อยู่ดีมีแรงเด้อน้องเด้อเนาะ
โดยสบายดี
สบาย
โดยโดยเบิ่งแยงกันไปแหล้วเฮ้ยเนาะ
โดย
<laughs> มามาใหม่ว่ามา น้องเอ้ยติดตามเบิ่งเนาะว่าสิ อ่า จั่งใดพี่น้องเอ้ยเรื่องน้องตุ๊ก อ่าทางน้องไซก็ว่าอยากอยากพาไปไปฝากท้องอยู่ว่าซั่นเนาะ อ่าแต่ก็ติดตามเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย เพราะว่าไปวานนี้เราก็บ่ได้ถามรายละเอียดคักปานใดว่าเพิ่นสิรับฝากนั่นนี่บ่ซี้นะไปปุ๊บแล้วก็เพิ่นพาไปเอ็กโกเบิ่งแล้วก็ มาเลยเมื่อวานนี้ <laughs>
มา
อืม
มาฮอดเรือนอยากเข้า
อยากเข้าบัดนี้ <laughs> โอ้ตอนไปก็พากันปั้นซื่อๆเนาะ <laughs> พากันปั้นกินอยู่อยู่ในรถพี่น้องเมื่อวานนี้เนาะ <laughs> เอาเอาให้น้องเพิ่นนึ่งข้าวนึ่งน้ำซะก่อน อืม ไปซะพี่น้องเอ้ย ว้าโตฝนก็เริ่ม อ่าพู้ไปทางพุ่นต่อแล้วพุ่นนี่มืดฟ้ามืดฝนไปทางนั้นต่ออีกแล้วพี่น้องเอ้ย เอาลำลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อเนาะอยู่ดีมีแรง เบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าผิดพลาดจั่งใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆก็ถือว่าเอารถเข้ามารู้จักทางเข้ามาแล้วบัดนี้เนาะเรื่องรถก็ได้แต่ก่อนก็บ่จักทางเข้ามาก็ อ่าพากันย่างเข้ามาพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เอาลำลาไปก่อนอยู่ดีมีแรงเบิดทุกท่านทุกคนเด้อพี่น้องเด้อสำบายดีพี่น้องเอ้ย